สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะโชว์หน้าสดมาวันนี้จะมาอัปเดตนะคะตัวเซตบำรุงผิวนิดนึงช่วงนี้นะคะช่วงโควิดนะคะก็ไปห้างไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็คือแบบครีมที่เคยใช้อยู่ประจำก็หมดแล้วนะประมาณได้ประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยอะไปเจอตัวนี้มาทุกคนค่ะไปซื้อมาไปสั่งมาใน Lazada นะคะนี่เลยตัวนี้เลยนะเป็นเซตนี้นะคะตัวนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซตของ Aqua+ นะคะทุกคนค่ะมีทั้งแบบเซรั่มแล้วก็ตัวบำรุงใต้ดวงตาที่ตัวทาใต้ดวงตานะคะใต้นั่นแหละนะคะแพนด้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวมาร์กมาด้วยทุกคนค่ะนี่นี่ตัวมาร์กนะคะคือเซตนี้นะคะได้ลองใช้แล้วแหละใช้มาประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วนะคะทุกคนค่ะก็แทนตัวเก่าที่เคยใช้ได้เลยนะคะตัวนี้อาจจะกลายมาเป็นตัวประจำเซตใหม่เลยก็ได้นะคะอ่ะมาทำความรู้จักกันดีกว่าวันนี้ก็หน้าสดมาเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จจริงๆนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็ประมาณ สองสาม ทุ่มแล้วแหละนะคะก็อาบน้ำนะคะกำลังที่จะขึ้นไปตัดงานต่อบนห้องนอนนะคะเดี๋ยวมาเริ่มรู้จักกับตัวแรกก่อนเลยนะคะตัวนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะเขามีชื่อว่า Aqua+ Series Private นะคะ Enrich Serum นะคะก็คือเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นมากๆแล้วก็ไม่มีสีไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ใครที่บอกว่าแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยและตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่แบบซึมง่ายมากๆนะคะตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเอาจริงๆเวลาสั่งของจากแอปแอปอะไรก็แล้วแต่เวลาสั่งมามันไม่ค่อยจะได้ดีนะคะทุกคนค่ะอันนี้มันจำเป็นจริงๆและได้เอามาลองใช้เออมันใช้ได้ทุกคนค่ะแล้วคือใช้ดีจริงๆนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มทาตัวแรกเลยนะคะตัวนี้บำรุงผิวนะคะช่วยทำให้รูขุมขนกระชับลงได้ดีมากนะคะรูขุมขนของเบียร์มีความเล็กลงได้นะคะแล้วก็คือผิวหน้าเนียนขึ้นเนาะแล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยมีความจางลงนะคะนี่เลยนะนี่สิวอักเสบนะคะเพิ่งเพิ่งจะอักเสบเมื่อวานนะเพราะว่ากำลังจะเป็นประจำเดือนเองทุกคนค่ะนี่ทาแล้วนะแล้วอีกแป๊บหนึ่งนะเขาจะยุบลงยุบลงได้เร็วมากนี่เห็นปะคือแบบแตกแล้วเลยคือยุบแล้วอะทุกคนคือเซตเนี้ยเขาช่วยในเรื่องแบบทำให้สิวอะหายเร็วขึ้นแห้งเร็วขึ้นอะช่วยได้ดีมากเลยทุกคนแล้วก็คือแบบว่าใครที่มีปัญหาแบบผิวหน้าอุดตันนะชอบเกิดสิวอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยตัวเนี้ยเขาว่าเซตเนี้ยใช้ได้เลยนะเดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อเซรั่มของเขานะทุกคนค่ะจะเป็นแบบสีใสแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่นะนี่เลยเห็นปะคือแบบลงมาแบบนี้เลยนะแล้วก็คือเราลูบไปนิดนึงอ่ะคือเขาจะซึมไปกับผิวหน้าของเราเลยนะดีมากนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะอันนี้คือใช้ทุกวันนะนี่คือทาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขึ้นห้องนอนแหละมาอัปเดตให้ดูนะว่าช่วงนี้ใช้อะไรอยู่นะคะอืมช่วงนี้นะทุกคนคือหน้าเบียร์มีความที่ถุงใต้ตาเยอะมากนะคะเพราะว่าช่วงนี้นอนดึกมากนะคะนั่นแหละโชว์หน้าสดมากเลยสำหรับคลิปนี้นะทุกคนประมาณนี้นะคะอุ้ยเลอะเอาให้หมดค่ะอ่ะอีกอย่างนะคะทุกคนค่ะตัวนี้นะคะเวลาที่เราทาไปแล้วนะคะใครที่มีปัญหาพวกแบบผิวมันตัวนี้นะเขาจะช่วยได้เลยนะช่วงนี้ผิวเบียร์ก็มันนิดนึงนะอาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนนะคะจากยาที่รักษาร่างกายอยู่นั่นเองทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติทุกคนค่ะ บางทีมาทั้งเดือนเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยได้ดีมาก เพราะว่าช่วงนี้อย่างว่าฮอร์โมนเปลี่ยนแล้วก็ผิวหน้าของเบียร์ก็ไม่ค่อยปกติก็คือมันมีความมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็สิวเกิดสิวขึ้นเยอะมากยิ่งขึ้นนะทุกคนค่ะ ซึ่งตัวนี้ช่วยได้ดีเลยนะคะ เวลาที่สิวขึ้นก็ยุบเร็วขึ้น แล้วก็อาสิวที่แบบเคยขึ้นแบบสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเม็ดอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นน้อยลงนะคะทุกคนแล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้ดีมากนะคะ แล้วก็ริ้วรอยนะหางตาอะไรเงี้ยดูมีความตื้นลงนะด้วยความที่เขาให้ความแบบ ควบคุมความมันได้ดีนะคะ แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นนะคะทำให้ความผิวหน้ามีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ใช่ทำให้ผิวหน้ามันนะทุกคนเวลาที่ใช้แล้วก็ตีนกาลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาใช้แนะนำให้สั่งเป็นเซตนะจ๊ะ ดูความขวดเซรั่มนางเก๋มากทุกคนเห็นปะ หมุนติ้วติ้วติ้วเออ เก๋นะทุกคนค่ะอ่ะ มาดูตัวที่สองนะคะ ในเซตนี้ก็คือจะมีตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เป็นตัวครีมเป็น eye cream นะคะทุกคนค่ะ ตัวนี้เขามีชื่อว่านะคะ Series The Eye Treatment นะคะ ตัวนี้เป็น Aqua+ Series The Eye Treatment นะคะ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคนค่ะ ตัวนี้ช่วยลดถุงใต้ตาได้อย่างเห็นผลเลย เห็นได้ชัดภายใน สาม วันถุงใต้ตาคือดีขึ้น แต่ถ้าใครที่มีถุงใต้ตาเยอะๆอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเร็วขนาดนี้นะ อย่างเบียร์คือมันเพิ่งเริ่มมีช่วงนี้ทำงานในบ้านตลอดนะคะ แล้วก็คือแบบรับงานก็ค่อนข้างนั่นอยู่ช่วงนี้ก็คือจะต้องนอนดึก แล้วก็เร่งปั่นงานใช่ป่ะถุงใต้ตาก็ขึ้น คือเป็นคนที่เพิ่งเริ่มมีถุงใต้ตานะ เบียร์ใช้ไปประมาณ สามสี่ วันนะคะ ถุงใต้ตาที่แบบตาบวมๆมันดีขึ้นทุกคน แล้วก็ใครที่ตาเป็นแพนด้าใต้ตาเหี่ยวใต้ตาคล้ำนะคะอ่ะตัวนี้ใช้ดีมากนะคะทุกคนค่ะอ่ะ มาลงตัวที่สองนะคะ คือลงแบบนี้ทุกวันจริงๆนะทุกคนเช้าเย็นนะคะอ่ะนี่เลยอย่าขี้เกียจนะทุกคนค่ะใบหน้าไว้หากินนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องทาเยอะนะจ๊ะทาน้อยๆพอเพราะว่ามันเปลืองค่ะ งกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ อ่ะทาแล้วก็นวดๆนะคะ อย่าให้ไปใกล้ตามากนะคะ แต่จริงๆอ่ะตัวนี้ใกล้ตามากไม่เป็นไรเพราะว่าเขาไม่แสบเพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ทุกคนค่ะถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เราก็ทาได้สบายใจเลยนะคะทาแล้วก็นวดๆนิดนึงนะจ๊ะให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เนื้อครีมซึมง่ายมากทรีทเมนต์ซึมง่ายมากเห็นปะคือซึมง่ายตั้งแต่ตัวเซรั่มแล้วทุกคนคือทาไปแล้วคือแบบไม่มีเหนอะหนะติดผิวเลยจ้า อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ใครที่มีปัญหาใต้ตาถุงใต้ตาใหญ่ตาคล้ำแนะนำเซตตัวนี้นะจ๊ะอ่ะและในเซตนี้มีมาอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เป็นมาร์กนะคะทุกคนค่ะนี่ให้ดูแพ็กเกจ packaging ใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า Aqua+ Series Multi Peptide Rejuvenating Mask Rejuvenating Mask ชื่อนางยาวมากนะคะอ่ะเป็นมาร์กที่ช่วยลดความมันนะคะ คือเสริมตัวเซรั่มนะคะ ที่จากที่แบบช่วยลดความมันได้อยู่แล้ว จัดมาร์กเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ช่วยลดความมัน ลดริ้วรอยนะ แล้วก็แบบพวกผิวหมองคล้ำ ผิวที่มีความอักเสบของสิวนี่ อย่างที่เป็นอยู่นี่ อันนี้เบียร์ใช้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสิวอักเสบอยู่นะ เซตนี้มี สาม ตัวเซรั่ม eye cream แล้วก็มีมาร์กมานะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำให้สิวอักเสบเนี่ยยุบลงได้ดีขึ้นนะทุกคน แล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะลดลงได้ดีขึ้นอีกได้เร็วขึ้นอีก ซึ่งจริงๆตัวมาร์กเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทุกวันก็ได้นะคะ สองสาม วันใช้ทีหรือว่าอาทิตย์หนึ่งใช้ สองสาม ครั้งอะไรประมาณนี้ แต่ ตอนนี้นะคะหน้าทำงานหนักมากด้วยความที่สิวขึ้นนะคะวันนี้ใช้วันที่สามแล้ววันที่สามติดแล้วนะคะก็จะใช้นางต่อไปนะถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาหน้ามากก็ใช้สาม สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์พอตัวนี้นะนอกจากจะช่วยเรื่องลดรอยดำรอยแดงจากสิวแล้วยังช่วยทำให้ผิวหน้ามีความขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นมาด้วยนะคะตัวนี้มีวิตามิน บี ผสมด้วยนะทุกคนค่ะคือดีมากนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองให้ทำให้ดูตัวมาร์กเนี่ยเวลาที่เรามาร์กแล้วอ่ะเราไม่ต้องล้างออกนะสาวๆจ๋าไม่ต้องล้างนะคะคือมาร์กแล้วก็คือไปนอนได้เลยแล้วตื่นเช้ามาก็ค่อยล้างหน้าออกได้เลยนะคะมาร์กแล้วนอนได้เลยนะมาวันนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะตัวเนื้อตัวนี้นะคะจะประมาณนี้อ่ะ ไม่ได้เหนอะมากไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นมาร์กแบบมันเป็นแบบเนื้อครีมอะทุกคนคือไม่รู้จะพูดยังไงคือเป็นเนื้อครีมที่มีความบางเบานะคะแต่เขาคือมาร์กนะคะ อ่ะนี่เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวบีบอีกนิดนึงหน้าใหญ่ไม่พอค่ะนี่คือทาเนี่ยเซรั่มแล้วพอเซรั่มซึมหน้าคือมีความขาวขึ้นเลยทุกคนหน้าคือมีความสุขภาพดีมากเลือดฝาดขึ้นเลยนะนี่นะคะซึ่งตัวทั้งสามตัวนะคะ Aqua Plus เซตนี้นะคะทุกคนค่ะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการแพ้เลยนะคะ ใครที่บอกว่าผิวแพ้น้ำหอมอะไรเงี้ยนะคะกลัวว่ามันจะมีน้ำหอมหรือเปล่าทุกคนมั่นใจได้เลยเพราะว่าเบียร์เองก็เป็นคนที่แพ้น้ำหอมมากๆนะคะไม่สามารถใช้อะไรที่มันมีน้ำหอมได้เลยนะมาร์คแค่นี้ทุกคนค่ะทาบางๆให้ทั่วใบหน้าค่ะเว้นรอบดวงตาไว้นะจ๊ะอย่าให้เข้าตานะจ๊ะทุกคนค่ะประมาณนี้นะแค่นี้เลยผิวหน้าคือมีความให้ดูใกล้ๆฉ่ำ ขอร้องอย่าโฟกัสสิวนะคะ ช่วงนี้แบบสิววัยรุ่นขึ้นค่ะประมาณนี้คือหน้ามีความแบบฉ่ำมากนิ่มมากเด้งมากเห็นไหม เส้นเลือดฝาดขึ้นเยอะมากทุกคนหน้าเงาเกาหลีมากทุกคนอะมา แนะนำกันก่อนนะคะอะ เซตนี้นะคะทุกคนค่ะ Aqua Plus Series นะคะเซตนี้ทั้งเซตเลยนะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้มากๆคือนางแบบดีมากนะคะตอนนี้คือแบบสำหรับคลิปนี้นะคือแบบกล้าหน้าสดมาขนาดนี้เลยเพราะว่าแบบมีโอกาสแล้วไงอาจจะอาบน้ำแล้วจะขึ้นไปนอนแล้วหัวยังเปียกอยู่เลย <laughs> โอเคทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจเนาะก็ลองไปหาดูได้นะคะสำหรับเบียร์เบียร์ได้มาจาก Lazada นะคะได้ส่วนลดค่าส่งมาด้วยนะคะใครที่สนใจก็ลองไปหาดูที่ Lazada ได้นะคะ Aqua Plus Series นะคะเขาจะมาทั้งเซตแบบนี้เลยทุกคนคือดีมากถุงใต้ตาของเบียร์คือแบบ คือมันดีอ่ะมันไม่คล้ำนะเห็นปะเห็นเงาถุงใต้ตาไหมเมื่อก่อนมันใหญ่กว่านี้อีกนะ สามสี่ วันที่แล้วคือมันแบบ ใหญ่แบบนี้เลยทุกคนพอเวลาได้ตัวใต้ตาไปแล้วดีมากสำหรับใครที่ทำงานกลางคืนแล้วมีปัญหาใต้ตาใหญ่ใต้ตาคล้ำอ่ะแนะนำนะคะตัวนี้ใช้ดีจริงๆอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาผิวมันนะคะเซตนี้ก็ช่วยลดความมันได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยได้ดีมากๆนะคะนี่ตีนกาหายไปแล้วคือแบบหน้ามีความฉ่ำเกาหลีมาากทุกคนแล้วใครที่เป็นสิวเยอะๆนะใครที่ชอบเป็นสิวนะตัวนี้เขาจะช่วยลดนะคะต้นเหตุของการเกิดสิวได้ดีมากนะคะก็คือลดผิวอุดตันไม่ให้มีแบบอะไรไขมันอุดตันในรูขุมขนนะคะเพราะว่าลดความมันใช่ปะพอลดความมันได้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรไปอุดตันที่รูขุมขนของเราก็จะทำให้สิวเกิดน้อยลงนะคะสำหรับที่มันเป็นสิวแล้วมันก็จะทำให้แบบพวกรอยแผลเป็นรอยดำรอยแดงนะคะดูจางลงได้เร็วขึ้นนะคะเซตนี้เซตเทพมากนะคะ Aqua Plus Series เซตนี้แนะนำเลยนะคะไปดูได้ที่ Lazada เลยทุกคนค่ะซึ่งจริงๆเขามีหลายช่องทางมากเลยนะไม่รู้ช่องทางไหนอะแต่ว่าเบียร์ได้มาจาก Lazada นะคะทุกคนค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่จะมาอัปเดตให้ดูว่าช่วงนี้นะคะโควิดกักตัวอยู่บ้านเบียร์ใช้อะไรบำรุงผิวหน้านะคะออกไปไหนไม่ได้เนาะสั่งออนไลน์จ้ะนะคะเซตนี้เลย Aqua Plus จ้า โอเคนะคะประทับใจเนื้อเซรั่มซึมง่ายมากซึมง่ายทุกตัวเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมาร์คไม่หนักหน้านะทุกคนมาร์คไปแล้วก็คือนอนได้สบายเฉยๆเหมือนเราทาครีมบำรุงไปอ่ะทุกคนค่ะธรรมดาเลยโอเคไปแล้วไปจริงๆแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube I'am fongbeer นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็คอยติดตามกันว่าคลิปหน้านะคะเบียร์จะมีอะไรบ้าๆบอๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ